สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Tissot PR100 Sport Gent กันนะครับ แต่ก่อนอื่นแล้วเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ Tissot เรือนนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นนาฬิกาควอตซ์เรือนแรกที่ผมซื้อจากแบรนด์นี้เลยนะครับ คือก่อนหน้านี้ที่เคยรีวิว Tissot ไปเนี่ยก็จะเป็น automatic ทั้งหมดเลยนะฮะ ซึ่งเรือนนี้ก็เป็นเรือนที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานมากนะครับ แล้วก็มีจุดเด่นหลาย ๆ อย่างนะครับ หลักๆ เลยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของหน้าตานะฮะที่มันเป็นแนว Sport คลาสสิกนะครับ ซึ่งปกติผมไม่ค่อยได้มีนาฬิกาในแนวนี้เลยนะฮะ โดยจุดแรกที่มันเด่นมากๆของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ยังไงเนี่ยน่าจะต้องพูดถึงตัวขอบ bezel กันก่อนเลยนะฮะ คือขอบ bezel สไตล์แบบนี้จริง ๆ คือมันก็แบบไม่ได้เรียกว่าเป็นนาฬิกาที่มันดู Sport จัดมากหรือ modern มากๆนะฮะ ซึ่งการที่เขาดีไซน์ที่มันมีเลข 60 เลข 10 เลข 20 อะไรแบบนี้แล้วก็นูนๆขึ้นมาจากขอบ bezel นะฮะ มันจะให้ความรู้สึกแบบย้อนยุคนิดนึงนะครับ โดยที่จริงๆ เรือนนี้มันก็อยู่ในตระกูล T Classic นะฮะ ซึ่งเป็นคอลเลกชันที่แบบ timeless นะครับ มีความคลาสสิกตลอดกาลของทาง Tissot นะฮะ ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจดีนะฮะสำหรับคนที่ต้องการความ Sport แต่ว่าไม่ได้ต้องการความ modern หรือว่าต้องการความจัดจ้านเกินไป อยากได้กลิ่นอายวินเทจเบาๆอะไรแบบนี้เรือนนี้มันก็เหมือนจะแบบผสมผสานอะไรแบบนั้นได้เป็นอย่างดีเลยเหมือนกันนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ทำงานอยู่บนระบบควอตซ์นะครับ เราก็จะเห็นเข็มวินาทีเนี่ยกระดิกไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะฮะ ซึ่งเรือนนี้เข็มวินาทีค่อนข้างจะตรงช่องวินาทีมากๆนะครับ คือมันจะมีหลายๆเรือนนะฮะที่เป็นนาฬิกาควอตซ์เหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างเช่นพวก Casio หรือว่าแบรนด์ที่แบบไม่ได้ราคาสูงมากนะฮะ เวลาเราเห็นเข็มวินาทีอะแล้วมันกระดิกไม่ตรงช่องนะครับ มันจะรู้สึกแบบหงุดหงิดมากๆนะฮะ แต่เนี้ยเข็มมันจะตรงหลัก marker ย่อยแบบเป๊ะๆเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณภาพแล้วก็เป็นรายละเอียดที่ทาง Tissot ทำได้ดีนะฮะ ตามมาตรฐานนาฬิกา Swiss นะครับ ส่วนตัวหน้าปัดเนี่ยเรือนเนี้ยเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งเลยที่ทำให้ผมตัดสินใจซื้อนะครับ เพราะว่าหน้าปัดเนี่ยลายแบบนี้มันจะสามารถเปลี่ยนสายได้สนุกมากๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวยังไงท้ายคลิปเนี่ยผมมีเปลี่ยนให้ดูอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็มันทำให้นาฬิกาเนี่ยดูมีลูกเล่นนะฮะ สีของหน้าปัดเรือนเนี่ยก็จะออกแบบเทาๆเข้มนะฮะ ไม่เชิงเป็นดำซะทีเดียวนะครับ มองหลายๆมุมเนี่ยมันยังติดเทาติดสะท้อนอยู่นะครับ ไม่ได้มีความ sunburst เท่าไหร่นะครับ ส่วน lume เนี่ยเขาก็มีมาให้บนเข็มชั่วโมงเข็มนาที แล้วก็หลัก marker ขาวๆเนี่ยก็มี lume มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องวันที่เนี่ยซ่อนอยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะ ซ่อนได้ค่อนข้างจะเนียนเลย อันนี้ผมชอบนะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบดูกวนตามากนะครับ แล้วก็พื้นหลังช่องวันที่เนี่ยมันเป็นสีดำด้วย มันก็เลยดูแบบ clean เรียบร้อยดีนะฮะ รวมๆหน้าปัดเนี่ยถือว่าโอเคเลย ส่วนกระจกเนี่ยเขาให้มาเป็น sapphire crystal เลยนะครับ แล้วก็การตัดแสงสะท้อนเนี่ยผมว่ายังแบบกลางๆนะครับ ไม่ได้ตัดได้เคลียร์อะไรมาก บางมุมก็สะท้อนจัดเต็มเลยนะฮะ บางมุมก็พอเห็นได้ดีนะฮะ เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของนาฬิกาหน้าปัดดำอยู่แล้วนะครับ อันนี้ต้องทำใจกันนิดนึง ส่วนฟังก์ชันของเรือนนี้นะครับ เม็ดมะยมไม่ได้เป็น screw down crown นะฮะ สามารถดึงออกมาได้ตรงๆเลยนะครับ เพื่อปรับวันที่ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานั่นเองนะครับ ส่วนตัวเคสของเรือนนี้ก็เป็นอะไรที่มีความตันๆนะฮะ มีความใหญ่โตแล้วก็มีความ Sport มากนะครับ ตัวเคสเนี่ยด้านบนขัดด้านมานะฮะ ด้านข้างก็ขัดด้านมา แล้วก็มีการลบเหลี่ยมมุมตรงนี้นะครับ ให้มันมีความคมๆ มีการเล่นเงานิดหน่อย อันนี้ผมว่าทำได้ดีนะ แล้วก็ เรือนนี้มันแบบเป็นนาฬิกาที่ไม่ได้สะท้อนแสงแบบเยอะแยะเกินไปนะฮะ มันเหมือนเป็นนาฬิกาที่เน้นสะท้อนเป็นส่วนๆอ่ะ คืออย่างไอ้ส่วนตัวเลขแบบนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนขอบเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ส่วนของสายตรงกลางอะไรแบบนี้ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นแบบขัดด้านเรียบๆสะท้อนแบบเบาๆนะฮะ ผมว่ามันกำลังดูแบบโอเคเลยอะมีความ Sport แล้วก็มีความหรูหราผสมผสานกันนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะฮะภาพรวมของนาฬิกาเนี่ยด้วยความที่มันมีดีไซน์ที่แบบเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ จะมีอยู่บางคนนะฮะที่ไม่ได้ชอบ bezel แบบนี้เลยนะฮะ คือจริงๆเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ปกติแทบไม่ได้ซื้อนาฬิกาที่มี bezel แบบนูนๆออกมาแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้คือเรียกว่าน่าจะเป็นเรือนแรกๆของผมเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยขอบ bezel แบบนี้ถ้าเกิดมันไม่ได้มากับนาฬิกาที่หน้าปัดมันเข้ากันนะฮะ มันจะดูแบบประหลาดมากเลยนะ แต่เนี้ยผมว่าด้วยความที่ขอบมันมาสไตล์แบบคลาสสิกแบบนี้นะฮะ หน้าปัดด้านในมันก็มีเป็นเส้นแนวนอนอะไรแบบนี้มันยังแบบไปด้วยกันได้ดีอ่ะ อันนี้ผมว่าเป็นดีไซน์ที่ไปรอดพอสมควรนะครับ ส่วนฝาหลังก็ปิดทึบมาแบบนี้นะฮะ ก็ตามภาษานาฬิกาควอตซ์นะครับมีสเปคบอกไว้ว่าเป็น Sapphire Crystal นะฮะ ตัวเครื่องเนี่ยเขาก็ใช้เครื่องควอตซ์ของ ETA นะครับ ก็เป็นเครื่องมาตรฐานสูงอยู่แล้วนะ เป็น Stainless Steel 316L ทั้งตัวเรือนเลยนะครับ case size เนี่ยเรือนนี้อยู่ที่ประมาณ 42 มิล แต่ว่ามีความบางที่ใช้ได้เลยนะฮะ อยู่ที่ 9.2 มิลเท่านั้น ส่วน lug to lug เนี่ยถ้าเกิดวัดจาก lug จริงๆนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ 46 มิลกว่าๆนะฮะ แต่เรือนนี้มันให้มาเป็นแบบ solid end link นะครับ แล้วก็ end link เนี่ยมีความยื่นออกมานิดนึงด้วยนะฮะ ดังนั้นเวลาเราวัดเนี่ยอาจจะต้องวัดจากตัว end link ด้วยนะครับ เพื่อให้เห็น lug to lug ที่แท้จริงนะฮะ จะอยู่ที่ประมาณ 51 มิล ดังนั้นคนที่ข้อมือใหญ่หน่อยเนี่ยน่าจะใส่เรือนนี้ได้อย่างสบายเลยนะฮะ คือด้วยความที่ lug size ของเรือนนี้มันเป็นไซส์ 22 มิลนะครับ แล้วก็ตรงปลาย buckle เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 20 มิลนะฮะ มันก็จะมีความตันค่อนข้างจะมากนะครับ คือสายเหล็กเนี่ยขนาด 22 มิลมันจะรู้สึกแน่นๆหนาๆอยู่แล้วนะฮะ แต่ก็ยังดีนะครับที่เรือนนี้เขามีข้อกลางเงาทำให้มันรู้สึกแบบมีความ Sport บวก luxury เล็กๆอยู่บ้างนะฮะ ไม่ได้รู้สึกว่า Sport จัดๆแน่นๆตันๆเกินไปนะครับ อันนี้ผมว่าทำมาค่อนข้างจะโอเคเลย สายของเรือนนี้มีจุดน่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือเวลาเราจะกางออกมานะฮะ เพื่อให้แบบมันยืดสายออกมาตรงๆใช่ไหมครับ มันจะกางได้ประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าด้วยลักษณะของลิงก์ที่มันชิดกันมากนะครับ มันก็จะทำให้ตัวข้อลิงก์เนี่ยมีความเบียดกันประมาณนึงนะ แล้วก็ไม่สามารถยืดขึ้นมาได้ตรงๆ แบบขนานไปกับตัวนาฬิกาอะไรแบบนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยคนที่จะใส่นาฬิกาเรือนนี้นะฮะ และแบบเป็นคนชอบวางนาฬิกาแบบตั้งๆแบบนี้ มันจะดูมีความประหลาดมากๆนะฮะ เพราะว่านาฬิกาเนี่ยมันจะนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ คือแบบลอยขึ้นมาจากพื้นแบบเยอะมากเลยอะถ้าเกิดเป็นนาฬิกาทั่วๆไปอะสายมันจะสามารถกางออกมาได้แบบขนานกว่านี้นะฮะ แล้วก็ตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะนอนลงไปเรียบๆเลยนะครับ แต่อันเนี้ยมันก็มีข้อดีนะฮะ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราวางนาฬิกาลงไปตรงๆแบบนี้ใช่ไหมครับ ตัว buckle เนี่ยมันอาจจะไปขูดกับฝาหลังได้นะฮะ แต่อันเนี้ยเราสามารถวางลงไปแบบนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ตัว buckle ก็อยู่ที่พื้นนะฮะ แล้วก็ฝาหลังเนี่ยมันก็จะลอยอยู่ด้านบนนะทำให้มันก็เป็นรอยที่ฝาหลังได้ยากนะครับ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะฮะ มีความประหลาดตานิดนึง แต่สุดท้ายเนี่ยแอบ work กว่าที่คิดนะครับ เดี๋ยวยังไงลองขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยนะครับ ข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนของผมนะครับ ผมก็ตัดข้อไปเรียกว่าเกือบหมดเลยนะฮะ คือยังเหลือข้อให้ถอดอีก1ข้อนะฮะ แล้วก็จริงๆเขาจะมีข้อเล็กมาให้ด้วยนะครับ สามารถปรับให้มันกระชับกับข้อมือเราได้ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะครับ เวลาอยู่บนข้อมือก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะฮะว่านาฬิกาไซส์ 42 มิลเนี่ยจริงๆมันเป็นนาฬิกาที่อาจจะใหญ่เกินไปนิดนึงนะฮะสำหรับคนข้อมืออย่างผมนะครับ ข้อมือผมเนี่ยปกติจะคุ้นเคยแล้วก็เหมาะสมกับนาฬิกาไซส์ประมาณสัก 40 มิลมากกว่านะฮะ แต่ด้วยความที่เรือนนี้ end link ของเขาเนี่ยมันก็มีความยื่นลงมาด้านล่างแบบนี้นะฮะ มันมีความแบบพยายามจะโค้งเข้ากับข้อมือนะครับทำให้พอมันอยู่บนข้อมือเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกใหญ่โตเวอร์วังอะไรนะ แล้วก็ด้วยความที่นาฬิกามันมีความบางอ่ะมันไม่ได้หนามากนะฮะ มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเทอะทะหรือว่าดูแปลกตาอะไรอ่ะ จริงๆก็คือดูแบบเป็นนาฬิกา oversize ที่ใส่ได้ดีเหมือนกันนะครับ คนที่ชอบนาฬิกาที่มันดูใหญ่ๆหน่อยนะฮะ ใส่แล้วแบบเต็มไม้เต็มมือเต็มข้ออะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเรือนนี้ก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์เลยนะฮะ น้ำหนักก็ถือว่าแบบโอเคเลยอ่ะ มีความตันๆ มีความรู้สึกว่ามันเป็นวัสดุที่แบบมีราคานะครับ ไม่ได้ดูเบาโหวงจนเกินไปนะครับ ซึ่งเรือนนี้มันก็เหมาะจะเป็นนาฬิกาที่แบบใส่แบบ casual นะฮะ หรือว่าจะใส่ไปทำงานทุกวันก็ได้นะครับ จริงๆมันจะใส่ไปงานสุภาพงานทางการก็ยังพอได้นะฮะ เพราะว่ามันก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่มันดูเป็นนาฬิกาคลาสสิกอยู่บ้างนะ ไม่ได้ Sport จัดเกินไปนะครับ เรียกว่าเป็นลูกผสมได้เลยอะระหว่างนาฬิกาทำงานกับนาฬิกาทางการหรือว่านาฬิกาเที่ยวนะฮะ ผมว่าไปได้หมดแทบจะทุกงานเลย ก็เดี๋ยวยังไงผมจะลองเปลี่ยนสายให้ดูด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะว่าเรือนนี้จุดเด่นมันคือการเปลี่ยนสายนะฮะ อันเนี้ยเป็นสายแรกๆที่ผมจะแนะนำเลยนะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงเลยนะฮะ ซึ่งสามารถทำให้นาฬิกาเนี่ยดู Sport มากขึ้นได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ดู modern ขึ้นด้วย ออกมาก็ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยจะเห็นได้เลยนะว่านาฬิกาดูแบบมีความวัยรุ่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ความคลาสสิกลดลงไปนิดนึงละ ซึ่งอันเนี้ยผมว่าน่าใส่ขึ้นเยอะเลยนะฮะ คือมันทำให้คู่สีของนาฬิกาเนี่ยดูมีความดำๆนะฮะ สายกับหน้าปัดเนี่ย match กันมากนะฮะ คือหน้าปัดมันก็เป็นลายเส้นแนวนอนแบบนี้ใช่ไหมฮะ สายก็เป็นลายเส้นแนวตั้งแบบเนี้ย ไปด้วยกันได้ดีมากๆเลยอ่ะ อันนี้ดูลงตัวดู Sport มากๆนะครับ ใส่ไปลุยใส่ไปเล่นกีฬาทางน้ำหรือว่าใส่ไปทำกิจกรรมอะไรเนี่ยได้หมดเลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวพวกรอยขนแมวด้วย เพราะว่าสายที่เขาให้มาเนี่ยด้วยความที่ข้อกลางเงาอ่ะมันขึ้นรอยขนแมวง่ายอยู่แล้วนะฮะ อันเนี้ยก็จะได้ความแบบสบายใจมากขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ลองไปดูกันได้นะฮะ อันนี้ option ที่ 1 ผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย option ที่ 2 จะลองเป็นสายหนังสไตล์วินเทจให้ดูนะครับ อันเนี้ยอยากจะลองให้มันมีความคลาสสิกมากขึ้นนะครับ โอเคเหมือนกันนะ คือยังไงเนี่ยการจับสายที่มันสีตรงกับตัวหน้าปัดเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้นาฬิกามัน match มากขึ้นอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะว่าเรือนนี้นาฬิกามันหน้าตามันออกไปทางคลาสสิก Sport อะไรแบบนี้ ดังนั้นการเอาสายที่มันมีความวินเทจหรือว่าสายที่มันมีความย้อนยุคนิดนึงนะฮะ ไม่ได้แบบ modern มากๆนะครับ มาใส่เนี่ยมันก็จะดูเข้ากันได้ดีเหมือนกันนะครับ ออกมาก็ประมาณนี้เลย อันนี้ก็เป็น option สำหรับคนที่ชอบสายหนังนะฮะ คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่า Tissot เรือนนี้มันจะมีรุ่นที่มากับสายหนังด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้อยากได้สายเหล็กนะฮะก็ซื้อแบบสายหนังเลยก็ได้นะฮะ สายหนังเขาก็จะหน้าตาดูเรียบร้อยดูคลาสสิกมากๆเลย แต่ถ้าเกิดเป็นผมนะ ผมก็จะแนะนำเหมือนเดิมนะครับว่าถ้าเกิดนาฬิกาเนี่ยมันมี option สายเหล็กให้เราเลือกอ่ะอยากจะให้เลือกสายเหล็กก่อนนะครับ แล้วก็สายหนังเนี่ยเรามาหาซื้อทีหลังเนี่ยได้ไม่ยากอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดซื้อสายหนังมาแล้วนะฮะ อยากเกิดเปลี่ยนใจเปลี่ยนเป็นสายเหล็กขึ้นมาเนี่ย จะไปเบิกสายเหล็กใหม่จากศูนย์นี่ก็ไม่เบาอ่ะราคาจะแพงมากนะครับ จะซื้อข้างนอกก็ไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็ต้อง ลองดูกันดีๆนะครับ ตัดสินใจดูกันดีๆเลยสำหรับสายหนังก็ประมาณนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่ง choice ที่ใช้ได้เลยดูสวยงามมาก เดี๋ยวสุดท้ายจะลองเป็นสายผ้าให้ดูนะครับ นี่สายผ้าก็ดูแบบ casual ดู chill มากเลยนะครับ คือดูสบายตาเหมือนกับสายหนังอะแต่ผมว่าอันเนี้ยด้วยความที่สายเนี่ยมันมี texture เป็นตุ่มๆแบบนี้ด้วยอะมันไปด้วยกันได้ดีกับหน้าปัดเหมือนกันนะฮะ ขึ้นข้อแล้วก็ออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ถือว่าแบบใช้ได้เลยนะฮะ โอเคกว่าที่คิดมากๆอ่ะ ดูมีราคาขึ้นมาดื้อๆเหมือนกันนะครับ พอเปลี่ยนเป็นสายผ้าแบบนี้นะฮะ อันเนี้ยเข้ากันมากๆเลย รวมๆแล้วนะครับ เรือนนี้อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ เหมาะกับคนที่ต้องการนาฬิกา Sport แต่ว่าแบบไม่อยากได้แนว modern อ่ะ อยากได้ความคลาสสิกนะฮะ แล้วก็หน้าปัดที่มีลูกเล่นดูร่วมสมัยหน่อยอะไรแบบเนี้ย เรือนนี้มันก็เป็นหนึ่งใน choice ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นเครื่องควอตซ์เนี่ย มันก็มีข้อดีตรงที่คนที่มีนาฬิกาเยอะๆอ่ะก็ไม่ต้องมาคอยหมุนลานใส่แกว่งขึ้นลานให้มันทำงานอะไรแบบนี้นะฮะ ส่วนเรื่องของราคาเนี่ยเรือนนี้เปิดตัวมา 12,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ซื้อผ่าน Lazada นะฮะ เรือนนี้ลด 15%ด้วย เหลือประมาณหมื่นนิดๆอ่ะ ใส่คูปองนั่นคูปองนี่เนี่ยรวมๆแล้วบางคนอาจจะซื้อได้ต่ำกว่าหมื่นด้วยซ้ำนะฮะ 9,000 กว่าอะไรแบบนี้เลยก็มีนะครับ เป็นนาฬิการาคาแบบแถวๆหมื่นบาทเนี่ยที่สเปคค่อนข้างจะดีนะ แล้วก็ได้คุณภาพของ Swiss ด้วยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย แล้วก็ฝากกด subscribe channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ